เห็นหน้าอ้าย สอบถามคนอื่นก็บ่เห็นพี่ชาย น้องแฮ่งเจ็บใจหลาย แต่เช้าจนสาย บ่เห็นอ้ายมา บ้านผีสิงน้องกะย่างตามหา เหลียวไปเทิงชิงช้า ทาง สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้ว วันนี้มาพ้อกันอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่า รถก็ยังซ่อมบ่แล้วคือเก่า รถแท็กซี่ก็ยังจอดอยู่อู่เหมือนเดิม ยังติงคิงไม่ได้ <laughs> รถแท็กซี่ก็ยังติงคิงบ่ได้พี่น้อง ก็เลยมาไลฟ์สดเหมือนเดิม มาทักทายกันคือเก่า มาเว้าพื้นหมอลำคือเก่า มาเว้าพื้นน้องหมิวเหมือนเดิม ผู้ลางคนเพิ่นมาเบิ่งคลิปเพิ่นก็สิว่า เป็นหยังคือเว้าพื้นแต่หมอลำ คือเว้าพื้นแต่เพชรลำเพลิน <laughs> คือเว้าพื้นแต่น้องหมิวแท้ มันเป็นความมักพี่น้อง มันเป็นความมัก มันเป็นความชื่นชอบของข้อยนั่นนะ <laughs> ข้อยก็เลยเว้าแต่เรื่องหมอลำ เว้าพื้นแต่หมอลำนั่นนะ เว้าพื้นแต่หมอลำ <laughs> มันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเนาะ เป็นเรื่องที่น่าเบื่อสำหรับ <laughs> ผู้ที่บ่มัก บางคนเพิ่นก็มักศิลปิน แบบศิลปินค่ายนั่นค่ายนี้นะ แต่ว่าข้อยมักเบิด <laughs> มักเบิด แต่ว่าข้อยบ่ค่อยนำเสนอ เพราะว่าเราไม่รู้จักเขา เราก็จะนำเสนอแต่คนที่เรารู้จัก <laughs> คนที่เพิ่นอนุญาตนำ คนที่เพิ่นอนุญาตให้มาเว้า ให้มาเว้าพื้น คนอื่นไม่อนุญาตก็ไม่มาเว้า <laughs> สวัสดีครับสี่ท่าน สวัสดีครับสี่ท่าน แล้วก็ขอบคุณหนึ่งไลค์ แม่แดงเพิ่นเพิ่งลงไลฟ์ช่วง 4 โมงกว่าเนาะ 4 โมงกว่าๆ ว่าสิขึ้นไลฟ์แล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้ล้างหน้าพี่น้อง ช่วงแม่แดงลงไลฟ์ ก็เลยมาขึ้นไลฟ์ตอนนี้ <laughs> มาขึ้นไลฟ์ตอนนี้ สวัสดีสามท่านพี่น้อง สวัสดีทักทายสามท่าน สวัสดีพี่น้องผู้ที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังนำเด้อ <laughs> บางเทื่อมีผู้มาเบิ่ง <laughs> บางเทื่อมีคนมาให้กำลังใจย้อนหลัง ก็สวัสดีย้อนหลังนำ ตอนนี้สวัสดีย้อนใส่หมอลำซะก่อน <laughs> เว้าพื้นถึงนางเอกน้อยเนาะ น้องหมิว เพิ่นไลฟ์สดได้มื้อก่อนนี่เนาะ มื้อก่อนก็คือวันที่ 11 เนาะ วันที่ 11 น้องหมิวไลฟ์สดได้แล้ว ตอนนี้ช่องยูทูบน้องหมิวมีคนติดตามแล้ว เข้าไปเบิ่ง เมื่อกี้ก็ 101 คนบ่ 101 คนแล้ว อันนี้ช่องยูทูบช่องใหม่เพิ่น ช่องใหม่น้องหมิว บางคนเพิ่นก็ยังติดตามบ่เป็น ยังติดตามไม่เป็นช่องใหม่น้องหมิว คือจั่งแม่แดงสายจวด เพิ่นก็ว่าแม่ติดตามบ่เป็น หาบ่พ้อ เพิ่นว่า <laughs> หาไม่พ้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน ผู้ใดที่อยากติดตามให้กำลังใจน้องหมิว มันสิมี สมมุติว่าเฮาเข้าในช่องยูทูบเนาะ ก็พิมพ์ว่าหมิว ณัฐพรนี่ หมิว ณัฐพร เดี๋ยว ก็จิ้มเข้าไปในชื่อหมิว ณัฐพรนี่ จิ้มเข้าไปแล้ว มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ <laughs> มันจะขึ้นมาแบบนี้ อันนี้สำหรับคนที่เข้าไปติดตามใหม่นะ หรือว่าค้นหาน้องหมิวไม่เจอช่องใหม่ เนี่ย พอจิ้มคำว่าหมิว ณัฐพรเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้เป็นโปรไฟล์ที่น้องหมิวใส่ชุดดาวลูกไก่ ใส่ชุดดาวลูกไก่ อันนี้คือช่องเดิม ช่องเดิมหรือว่าช่องเก่าที่โดนบล็อกไปเนาะ พอเฮาเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น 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 <laughs> นะ เลื่อนขึ้น มันก็จะเจอแบบนี้ นี่เจอแบบนี้ เนี่ย เจอเห็นบ่พี่น้อง <laughs> เจอแบบนี้ ก็จะเป็นช่องใหม่น้องหมิวนี่ หมิว ณัฐพร อันนี้จะใส่ชุดหมอลำ ชุดสีม่วง ชุดสีม่วงสำหรับคนที่ค้นหาบ่เห็นน่ะนะ บางคนก็เคิ้นว่าค้นหาบ่เจอ เพิ่นว่า ค้นหาไม่เจอ อันนี้คือช่องใหม่ ช่องใหม่คือใส่ชุดสีม่วง สีม่วงอำทำ เป็นชุดหมอลำนะ ชุดหมอลำ แต่ว่าช่องเก่า ช่องเก่าจะเป็นชุดน้องหมิวใส่ชุดดาวลูกไก่ สีแดงๆ สีแดงๆ แต่ว่าช่องใหม่ ช่องใหม่ก็จะเป็นชุดสีม่วง สีอำทำ <laughs> ชุดสีม่วง สีอำทำ สีอำทำ สีอำทำแนวนี้ อันนี้คือช่องใหม่ ช่องใหม่น้องหมิวจะใส่ชุดสีม่วงสีอำทำแบบนี้ พี่น้องหลายๆคนหลายๆท่าน อยากจะเข้าไปให้กำลังใจ อยากจะไปติดตามน้องหมิว ช่องใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ ชุดสีม่วงสีอำทำ <laughs> แต่บางคนเพิ่นว่า ค้นเข้าไปแล้วเป็นหยังคือพ้อช่องเก่า ช่องเก่าก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องเก่าจะเป็นแบบนี้ น้องหมิวจะใส่ชุดสีแดงๆ ชุดดาวลูกไก่เนี่ยนะ เนี่ย อันนี้คือช่องเก่า <laughs> แต่ช่องใหม่ก็จะเป็นชุดสีอำทำ สีม่วงนะ อันนี้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี หลายๆ คนหลายๆ ท่านอาจจะค้นหาไม่เจอ ก็เลยเอามานำเสนอให้เบิ่ง <laughs> เอามานำเสนอให้เบิ่งว่าช่องใหม่น้องหมิวเป็นแบบนี้ สำหรับเอฟซีอยากจะติดตามหรือว่าฝากเข้าไปให้กำลังใจช่องใหม่น้องหมิวนำ <laughs> ผู้ที่ยังติดตามไม่เจอ ผู้ยังหาช่องบ่พ้อนะ ยังหาช่องไม่เจอ ก็จะบอกว่าเป็นช่องใหม่กับช่องเก่า ชื่อช่องเก่าน่ะ น้องหมิวณัฐพร ใส่ชุดสีแดง ช่องเก่า ชุดสีแดงลาวลูกไก่ แต่ว่าช่องใหม่ ช่องใหม่ก็จะเป็นหมิวณัฐพร หมิวณัฐพร ซื่อๆ เฉยๆ <laughs> หมิวณัฐพร ซื่อๆ เฉยๆ แต่ว่าจะใส่ชุดสีม่วง ไม่มีน้องหมิวณัฐพร มีแต่หมิวณัฐพร คือช่องใหม่ ช่องใหม่ยูทูบ ช่องใหม่ยูทูบ สวัสดีครับ พี่มังกร เข้ามาก่อนหมู่อีกแล้ว ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอย่างแฮงเลย ขอบคุณเป็นอย่างหวงที่เข้ามาทักทายช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ <laughs> มื้อวานนี้เพิ่นก็เข้ามาก่อนหมู่ เข้ามาให้กำลังใจก่อนหมู่เลย พี่มังกร อันมังกรนี่ อันประเทศจีนเนาะ มังกรนี่เนาะ แต่ว่าบ้านเฮานี่พญานาค พญานาค พญานาคกับมังกรนี่เป็นพี่น้องกัน <laughs> ผมไปเห็นมังกรอยู่วัดอิหยังเนาะ อยู่นครปฐมน่ะ อยู่สามพรานเนี่ย ตอนแรกว่าพญานาค เพิ่นว่ามังกรว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่ามังกร รถเสร็จยังน้อ เพิ่นว่า โอ้ย ก็ยังติงคิงบ่ได้คือเก่า รถยังไม่เสร็จเลย ผมฮอดบ่โทรไปมื้อวานนี่ โทรไปก็สิว่ายังหาอะไหล่ไม่ได้คือเก่า ก็เลยบ่โทรจ้อย ก็เลยเล่นแต่อยู่ห้อง <laughs> ค่ำมาก็ลงไปหากินเหี่ย <laughs> มื้อนี้ว่าสิโทรไปอยู่ ว่าอะไหล่มาแล้วบ่ เพราะว่าผ่านไป 2 มื้อแล้วนะ ผ่านไป 2 วันแล้ว โทรไปยามใดก็มีแต่ว่าอะไหล่บ่ทันมี อะไหล่บ่ทันมี ก็เลยไม่อยากโทรแล้ว <laughs> เล่นแต่อยู่ห้องนี่ล่ะ <laughs> บ่แล้วง่ายดอกคือพี่มังกรเอ้ย ก็สิได้นั่งกินมาม่าอยู่ในห้องนี่ล่ะต่อไป นั่งกินมาม่าอยู่ในห้องต่อไป <laughs> เมื่อวานนี่บ่ได้กินมาม่า เมื่อวานไม่ได้กินมาม่า แต่ว่ากินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นอย่างแซ่บเลย เพราะว่าข้อยเกิดอยู่อำเภอกุดข้าวปุ้น <laughs> เกิดอยู่อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลพี่น้อง ก็เลยมักกินข้าวปุ้น <laughs> ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนขนมเส้น มื้อวานนี่ยามมื้อแลง มื้อแลงไม่ได้กินมาม่า กินข้าวปุ้น แซ่บ น้ำมันเป็นน้ำไอ้น้ำยาจีน โอ้ น้ำยาไอ้ป่ากับน้ำยาอันกะทิเนาะ เพิ่นเอาผสมกัน จะมีน้ำผสมด้วย แล้วก็น้ำไม่ผสม แล้วแต่เฮาสิเลือกเอานะ แซ่บแซ่บ กินหลายเทื่อแล้วแม่ค้าร้านนี้ เมื่อวาน ต่อไปก็จะอยู่ห้องก็สิกินมาม่าคือเก่า <laughs> ก็จะกินมาม่าเหมือนเดิม เว้าไปฮอดไสเลยเนาะ เว้าไปฮอดอันเรื่องช่องใหม่น้องหมิวเนาะ ช่องใหม่น้องหมิว คั่นรายการก่อน <laughs> คั่นรายการก่อนก็คือ สรุปแล้วเนาะ สรุปแล้วก็คือวันที่ 30 มิถุนายนนี้ก็เป็นอันว่าหลายๆ คือจั่งพี่หยังก็ พี่หนองคาย บ่าวหนองคายเพิ่นก็เว้าไปแล้วเนาะว่า ศิลปินรับเชิญก็คือน้องแตงโม แชมป์ชิงช้าสวรรค์ และก็แม่แดงเพิ่นก็ว่าน้องแตงโม แชมป์ชิงช้าสวรรค์ อันนี้ผมก็เอามาเว้าต่อ มาเว้าต่อให้ฟังน่ะนะ ว่าศิลปินรับเชิญในวันที่ 30 คอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลิน ก็คือน้องแตงโม แชมป์ชิงช้าสวรรค์ หลายๆ คนอาจจะฮู้จัก <laughs> อาจจะรู้จักแล้ว แต่ว่าข้อยก็ฮู้จักเทื่อเดียวพี่น้อง ฮู้จักน้องแตงโมก็คือ เห็นนั่นล่ะ เห็นเพิ่นไลฟ์สดอยู่งานที่จังหวัดสุรินทร์ ของเวที ไปขึ้นเวทีรับเชิญของหมอลำเพชรลำเพลินนั่นล่ะ ขึ้นเวทีรับเชิญหมอลำเพชรลำเพลินที่จังหวัดสุรินทร์ แต่ว่าเรื่องเพิ่นได้เป็นแชมป์นี่บ่ฮู้จักอีหลี ไม่รู้จักจริงๆ เพราะว่าไม่ได้ติดตามนะ ก็เลยบ่ฮู้ เพิ่งจะมาฮู้จักนี่ล่ะ เพิ่งจะมารู้จักวันที่น้องแตงโมขึ้นเวทีรับเชิญของหมอลำเพชรลำเพลิน แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็นหลานแม่ดวงดาวสาวอีสานเนาะ <laughs> เป็นหลานเพิ่น ลำม่วนแม่น้องดาวนี่ ลำม่วน น้องแตงโมก็ โอ้ เสียงดี เสียงดี ร้องดี อาซาเบิ่งมื้อเพิ่นขึ้นไลฟ์ มื้อเพิ่นขึ้นรับเชิญนั่นนะ เวทีเพชรลำเพลิน อันนี้คือศิลปินรับเชิญในวันปิดฤดูกาลวันที่ 30 บัตรเข้าชม บัตรเข้าชม บัตรออนไลน์กะ 119 บาท 119 คะแนนไหม <laughs> 119 คะแนน 119 คะแนน งานวันที่ 30 อันนี้คือศิลปินรับเชิญ แต่ว่าศิลปิน สมาชิกหมอลำเพชรลำเพลินน่าจะไปทุกคน ซาฟังแม่พรเพิ่นไลฟ์เนาะ ลูกๆ น่าจะไปทุกคน ตามที่เพิ่นประกาศไว้ เพราะว่าหลังจากจบฤดูกาลแล้ว ผู้ใดสิขึ้น ผู้ใดสิลง อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง เพิ่นว่าแม่พร คือเบิ่งเพิ่นไลฟ์มื้อนั้น วันก่อน เพิ่นก็เสียงเมิบๆ พี่น้อง <laughs> แม่พร อภิรดี ราชินีลำเพลิน เพิ่นก็เสียงแมบๆ เพิ่นว่าบ่สำบาย เพิ่นไม่สบาย อันนี้คือคั่นรายการเรื่องปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลิน <laughs> เฮาก็มาเว้าพื้นนางเอกน้อยต่อ เว้าพื้นนางเอกน้อยต่อ ก็คือเมื่อคืนนี้น้องหมิวมีคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ต มีมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่บ้านยายเพิ่น เป็นญาตินั่นล่ะ เป็นญาติกับยายกับตาเพิ่นน่ะนะ บุญงานอุปสมบทเนาะ เป็นงานอุปสมบท งานบวชเนาะ ว่าง่ายงานบวช เพิ่นก็ได้เป็นศิลปินรับเชิญ เป็นมินิคอนเสิร์ตนะ เป็นคล้ายๆ กับวงดนตรีอิเล็กโทน วงดนตรีอิเล็กโทนที่ได้เบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ แม่น้องหมิวเพิ่นไลฟ์สด ทางช่องยูทูบช่องใหม่ ช่องยูทูบช่องใหม่ของน้องหมิว เพิ่นได้ขึ้นเวที ขึ้นเวทีหลายช่วงอยู่ ช่วงแรกเบิ่งบ่ทัน <laughs> ช่วงแรกบ่ได้เบิ่ง ไม่ได้ดูตอนที่น้องหมิวขึ้นตอนแรก ได้มาทันตอนที่สอง ช่วงที่สอง ก็เลยบ่ได้เอาบรรยากาศช่วงแรกมาเว้าให้ฟัง <laughs> จะมาทันตอนที่สอง โอ้ เสียงไลน์นี่ดังดีคัก ปิดก็บ่ได้ <laughs> กลุ่มอันศิลปิน น้องอันต้นเขาไหมน้องต้นเขาไปอยู่ในกลุ่มไลน์นำเพิ่นน่ะนะมันโลดเด้งขึ้นมาเซาปิดก็บ่อันเซาดังแหม ปิดเสียงปิดเตือนมันก็บ่เซาดังมันก็เด้งขึ้นตลอด มันก็เด้งขึ้นตลอด <laughs> นั่นเบิ่งพี่น้องอันนี้คือ เสียงไลน์มันดังนะก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งก็จะเอามา อ่านคอมเมนต์เพราะว่าเครื่องที่ไลฟ์สดอยู่นี่ มันคอมเมนต์มันขึ้นมาแล้วมันก็จางหายไป <laughs> มันก็เลื่อนล่างไปนะมันก็จางหายไปนั่นนะบ่เห็นคอมเมนต์ แต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่มีคอมเมนต์หรอกเนาะเพราะว่ามีแค่ พี่มังกร เพิ่นเม้นเข้ามาทักทาย สวัสดีครับอ้ายอมรสวัสดี รถเสร็จยังเพิ่นว่า บ่แม่นถูก เล่น มาหาบ่ครับอิหยังเนาะนี่เล่นมาหาอิหยัง บ่แม่นกิ๊ก เล่นมาหาบ่ แนวใด บ่แม่นกิ๊ก แล่นมาหาบ่ครับ แนวใดน้อบาดนี้ <laughs> เล่นมาหา แล่นมาหา แล่นมาหาหรือว่า เล่นมาหา <laughs> พิมพ์ใหม่แหน่แล้วแม่นจั่งใด <laughs> ก็ มันก็จะอ่านไม่เข้าใจแหน่เพราะว่า บ่แม่นกิ๊กเล่นมาหาหรือว่าเล่นมาหา <laughs> เมื่อวานก็เป็นแบบนี้เมื่อวานก็เป็นแบบนี้ก็พี่มังกรเพิ่นก็เข้ามาทักทายก่อนหมู่ แล้วก็จะผู้ใดนอบัดนี้เข้ามาเนาะ พี่สมเกียรติบ่พี่สมเกียรติก็จะเข้ามาสงสัยมื้อนี้เพิ่นติดงาน เพิ่นติดงานหรือว่าเพิ่นรำคาญก็ว่าได้ <laughs> ไล่ดังปังปัง ไล่ดัง ไล่ดังปังปัง ไล่ดังปังปังแนวใด คือว่าไล่ดังปังปัง <laughs> โอ้ยบ่ปังดอกผมก็เฮ็ดไปซื่อๆไล่ก็ได้ เนี่ยดังอีกแล้วเสียงโทรศัพท์เตือน คือบ่มีความสามารถไม่มีความสามารถหรอก ผมก็เฮ็ดเปิดช่องไปซั่นล่ะ เฮ็ดไปตามกระเยิมรู้จักบ่คำว่ากระเยิมพี่มังกร <laughs> เปิดช่อง YouTube ก็เปิดไปตามกระเยิม เฮ็ดไปตามกระเยิมนะ บ่มีความสามารถ เราไม่มีความสามารถที่จะเฮ็ดคอนเทนต์ให้มันปังคือเพิ่น ไม่มีความสามารถที่จะทำให้มันปังเหมือนเพิ่น คือเมื่อวานนี้เนาะ ผมเบิ่งพี่ยศภูเขียว <laughs> ลาวไลฟ์สด ลาวไลฟ์สด ลาวเอาคลิปสมัยแต่ปีใหม่เนาะ เอามาลงไลฟ์สด แล้วลาวก็เว้าว่าลาวเคยปั้นนักร้อง ปั้นนักร้องแบบว่าเฮ็ดเพลงให้นะ ทำเพลงให้ น้องเนยบ่ น้องเนยบ่ จื่อชื่อบ่ได้ เนยอิหยังเนาะ เนยพิชญาหรือเนยหยังนี่ล่ะ จื่อชื่อบ่ได้ มันบ่ปังลาวว่า มันไม่ปัง เราก็เลยถอยออกมา เลยถอยออกมาจะมาทำคอนเทนต์เองก็ไม่ปังลาวว่า เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น บ่มีความสามารถ <laughs> ไม่มีความสามารถลาวว่า ก็เลยไลฟ์สดแบบเล่นจั่งซี้ล่ะ เล่นคือผมนี่ล่ะ ไลฟ์เล่นๆ ไปลาวว่า เฮ็ดไปตามกระเยิมลาวว่า เว้าง่ายเฮ็ดไปตามกระเยิม <laughs> ทำไปตามกระเยิม ไม่มีคอนเทนต์อะไรลาวว่า คิดออกแนวใดก็ลงแนวนั้นลาวว่า ไอ้พี่ยศภูเขียว เมื่อวานนี้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดลาวเป็นชั่วโมง ลาวไลฟ์สด 2 ชั่วโมง ไปทันประมาณชั่วโมงหนึ่ง พี่ยศภูเขียว อันนี้คือกัน ผมก็เฮ็ดไลฟ์ไปตามกระเยิมผมนั่นล่ะ เว้าไปตามกระเยิมก็คือ เว้าส่วนใหญ่ก็จะเว้าพื้นแต่หมอลำ เว้าพื้นหมอลำเพชรลำเพลิน เว้าพื้นน้องหมิวเพชรลำเพลิน <laughs> โอ้ย ผู้สาวทักมาหาอ้าย <laughs> บ่แม่นอันนั้นนั่น ไอ้กลุ่มบ้านฮัก กลุ่มบ้านฮักน้องต้นข้าว แชมป์ดวลเพลงชิงทุนตอนนี้ 55 สมัยแล้วมั้ง น้องต้นข้าวกำลังมาแฮงในโลกโซเชียล เสียงดีน้องต้นข้าว มื้อวานนี่เพิ่นไปงานอิหยัง ไปงานนั่น แม่ผึ้งเนาะ ราชินีลูกทุ่งเนี่ย มีคนเข้าในกลุ่มอีกแล้ว <laughs> ดังดี ภายใน 4-5 มื้อนี่ คนเข้ามาในกลุ่มเป็นร้อยเนาะ FC น้องต้นข้าวเขาเป็นร้อย ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ ส่ำน้องไพลินนี่ล่ะ น้องไพลินนี่ล่ะ ตัวน้อยๆ อายุส่ำกันเลย 13 ปี เรียนอยู่ ม.1 อายุส่ำกันกับน้องไพลิน ตัวก็เท่ากัน ตัวเล็กๆ <laughs> น้องต้นข้าว น้องต้นข้าว ผมอยู่ในกลุ่มน่ะนะ ผมอยู่ในกลุ่มบ้านฮักน้องต้นข้าว มันก็เลยดังขึ้นมา ดังขึ้นมา ติ๊งต่อง ติ๊งต่องไม่เซาเลย แต่ว่าก็อย่าเพิ่งรำคาญเด้อล่ะ <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญก็บอกกันเด้อ สิบ่สะเออไปหาเจ้าอีก <laughs> มันเป็นอันนั้นซื่อๆดอก มันเป็นไลน์กลุ่ม มันก็เลยเด้งไม่หยุด เพิ่นตั้งให้ผม เพิ่นดึงผมเข้าไปในกลุ่มนะ เพิ่นดึงผมเข้าไปในกลุ่ม จริงๆ ผมก็ไม่อยากเข้าไปในกลุ่มดอก <laughs> ผมก็อยู่กลุ่มน้องหมิวนี่แหละ อยู่กลุ่มน้องหมิว แต่ว่ากลุ่มอื่นเพิ่นดึงเข้าไปนะ <laughs> กลุ่มอื่นเพิ่นดึงเข้าไป ตั้งแต่ออกจากกลุ่มน้องแอม ก็มาตั้งกลุ่มน้องหมิวนี่แหละ กลุ่มอื่นเพิ่นดึงเข้าไปเฉยๆ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เฮาก็อยู่ได้ทุกกลุ่ม เพราะว่าถ้าในอันนี้นะ เฮาก็บ่ได้ไปวุ่นวายกับเพิ่นนั่นนะ ไม่ได้ไปวุ่นวายกับศิลปินเพิ่น เราก็อยู่ในกลุ่มเฉยๆ จักว่าฮอดไสแล้วบาดนี้ มีแต่พี่มังกรคุยนำ <laughs> คุยนำคนเดียว มื้อนี้อาจจะบ่ได้ไลฟ์ถึงชั่วโมงเด้อนี่ ไม่มีคุยนำ ผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน พี่มังกรแดงเจ้าพักอยู่ไสนี่ เจ้าอยู่กรุงเทพฯบ่ อยู่กรุงเทพฯ